สวัสดีค่ะ ไม่น่าเชื่อ น้าค่อมกับมุกคลิปมุกตลกในวันนั้นกลายเป็นเรื่องจริงสุดเศร้าวันนี้ จากไปอย่างไม่มีวันกลับสร้างความเสียใจต่อคนที่รักอย่างมากสำหรับค่อม ชวนชื่น หรือที่ทุกคนเรียกว่าน้าค่อม ตลกชื่อดังผู้มีคำพูดติดปากเป็นเอกลักษณ์ น้าค่อมได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากมีภาวะโคม่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ โดยในทวิตเตอร์ได้มีการแชร์คลิปของน้าค่อม จากคลิปรายการบริษัทฮาไม่จำกัด ซึ่งในคลิปจะเห็นว่ามุกตลกที่เล่นกันนั้นเป็นมุกที่นักแสดงในเรื่องนำภาพของโรเบิร์ตที่เสียชีวิตแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งในคลิปหนุ่มบอลได้บอกว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่จะนำรูปมาแปะตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดได้มองไปที่น้าค่อม และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ